เก้าหนึ่งถือตรงๆมาเต็มๆกราบทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พาพี่พาน้องบุกสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ เพื่อว่าจะมาติดตามเอาตัวเลขไปฝากพี่ตอนน้องได้ยินจากชาวบ้าน หรือว่าแม่ออกแม่ตนที่เพิ่นมาจังหันจังเพนเพิ่นบอกว่า พระอาจารย์อยู่นี่ เป็นคนที่ฝันแม่น เพราะว่าเพิ่นมีภูมิที่ดีว่าซั่น ไผมาวัดมาว่าก็สร้างมาเฮ็ดนำวัดนำว่านี่ถือเลขกันแซวซะถือสองตัวบ้างสามตัวก็ได้ บางคนก็ถือเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะครับผมเนาะเป็นเลขหน้าเลขท้าย สามตัว เอาเนาะครับผม ว่าหลายยายห่างเดี๋ยวพอเที่ยงพาพี่พาน้องไปฟังจากปากพระอาจารย์เลย ว่างวดนี้ ฝันดี ฝันดีว่าจังใด ได้เลขตัวใดไปฝากพี่ตอนน้อง เดี๋ยวต้องไปฟังจากปากพระอาจารย์เนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการค่ะพระ
สาธุสาธุ
ครับ
อาจารย์
เจริญพร
สาธุสาธุครับ
ค่ะ
ได้ยินข่าวเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ ได้ยินข่าวว่าอู้ญาติโยมเพิ่นมาจังหันจังเพน ครูบาอาจารย์เพิ่นเป็นความฝันครับผมเพราะว่าอยู่นี่มันจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หลายอย่างภาษาเก่าแม่นบอกครับอาจารย์
แม่นภาษาแล้วก็ลานธรรม เป็น <coughs> หมองเขายืนนี่ก็สถานที่ลานธรรม
โอ้เป็นลานถ้ำ
แม่น
ลานถ้ำนี่แน่นอนในลานถ้ำนี่เอาอีหลี
ค่ะ
ลานถ้ำนี่เป็นเป็นคล้ายๆว่าภูมิเพิ่นเพิ่นดี
ภูมิดี
แม่นภูมิดี เพราะว่าได้ยินจากชาวบ้านเพิ่นว่า ญาติโยมมา จังหันจังเพนจังสีพระอาจารย์กับแปลความฝันให้ได้ความฝัน ให้พี่ให้น้องให้ญาติให้โยม
อืม อันบอกความฝันอันใดอยู่
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนก็ฝันฝันแปลกๆเกิดมาบ่เคยฝันจักเทื่อ
เป็นจังไดครับพระอาจารย์
จังไดจังฝันว่าเต่ากินงัว
เต่า
เต่าเป็นตัวนี่กินงัวเป็นตัว
เต่ากินวัว
เต่า
แม่น
แสดงว่าเต่าตัวใหญ่
ก็โมโหเห็นมันลอยขึ้นมาจากคล้ายๆว่าลอยจากอันขึ้นขึ้นมาน้ำนะแต่ว่ามันก็โดดโดดสวบเอางัว
สวบเลย
งัวเนี่ยงัวนี่หายไปกับตาเลย
โอ้
อืมงัวนี่หายกับตา
จะ
แต่แต่ว่า มันฝันความฝันอย่างนี้มันจะมีผู้มาก่อมาเฮ็ดมาสร้างซอยบ่หรือจังไงวะเพราะช่วงนี้เฮากำลังสิสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนำ
อืม ครับผม
อ่าศาลาปฏิบัติธรรมก็วางงบอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ที่ว่าตอนนี้
อื ม
เอ่อก็ทางวัดก็ยังขาดปัจจัยก็คือว่าหลายอยู่
ครับผม
อืม ถ้ามันเป็นจังบุญจังกุศลอีหลีถ้ามัน
บ่ยากดอกครับอาจารย์คัน ขอให้เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภนะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมสาธุ
พอเที่ยงก็บ่ได้ว่าอยากมาขอนำครูอาจารย์กระดอดอกครับแต่ว่าก็อยากให้เฮ็ดอยากสร้างซอยครูบาอาจารย์นั่นล่ะครับผมเพื่อมีโชคมีลาภต่อกันเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวว่า
ครับ
ญาติโยมเพิ่นมาผู้ใดก็ได้โชคได้ลาภจากอาจารย์ไป นี่เป็นความฝันนี่ล่ะคล้ายๆว่าภูมิเพิ่นมาให้
ครับ
เอาความฝันเอาตัวเลขมาให้บอกง่ายๆซะ
อืม
มันก็สั่นตัวเนาะภูมิเพิ่นจะเอาสมบัติมาให้ได้ยังไงเนาะพระอาจารย์เนาะ
จังไดก็ อืม ขอเจ้าที่เจ้าทางบ่ได้เปิดภูมิเปิดทรัพย์สมบัติให้แก่ญาติโยมผู้
ครับ อืม
ที่มีจิตศรัทธาแต่ว่ายังขาดปัจจุบันใจนะบ่ร่วมก่อร่วมสร้างนำกัน
โยมอาจารย์โยมจับโยม
ครับ
อืม
หางนั่นสิครับ
อื
เออ
ม คันคันคันนิมิตฝันแนวนี้เฮา สิแปลว่าจังไดครับพระอาจารย์ที่ความหมายความหมายว่าจังได
แต่ว่าถามว่า เรื่องเลขกับพระอาจารย์บ่จักแต่ว่าเรื่อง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 ที่ว่าดีเขาก็ว่าดีอยู่
ครับ
อ่าเรื่องเรื่องที่ว่าดีหมายถึงว่าสิมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีโภคทรัพย์ไหลเข้า
ครับ อื
อ่า
ม
แก่ผู้ที่ฝัน
ครับ
นี่นะ
ครับ
แต่ก็อันดับแรกก็ตามที่ว่านั่นแหละเต่าก็ย่อมาจากความอดทน อ่าเต่า วัว ย่อมาจากความอุดมสมบูรณ์ เนี่ยที่เพิ่นทำนายฝันมึงเพราะฉะนั้นญาติโยมก็ลองไปเช็ดเบิ่ง อ่าแต่ว่าความฝันมันก็บ่แน่บ่นอนดอก
คันแปล
เปเอา
ครับคันแปลเป็นตัวเลขนี่ว่าเอ็มคิดว่าจะเป็นตัวใดเอาจังสี่ก่อนจะพาแปลถามพระอาจารย์ก่อนคณะพระอาจารย์คิดว่าคันคันจะเป็นตัวเลข
งัว
ให้ญาติให้โยมนี่ฮะเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นได้มาสั่งซอยพระอาจารย์นี่ แปลให้จักตัวเนี่ย พระอาจารย์สิแปลว่าเป็นจังไดครับผม
ยืนสี่
ยืนสี่
ครับ
สี่
มักสี่
ครับ
เพราะว่างัวกับสี่ขาเนาะ
อืม
งัวมันก็สี่ขาอยู่แล้วถือแล้วสี่นี่
ครับ แมน
สี่หยังล่ะพระอาจารย์สี่ตัวเดียวบ่ได้เด้
สี่กินกินเก่าบ่
กินกับเก้าครับ
กิน
แปลคือกันนี่พอเที่ยงคิดว่ายังสี่ดีได้บ่าวแอม
แม่นแม่นแม่น ครับผมก็ว่าสี่อยู่
บ่ได้ต้องเอาได้นี่คนคิงลูกเลย
กินกับเก้า
สาธุอุ้ยมาแล้ว
พอเที่ยง
กินเก้า
คิดไว้เลยเพราะว่าพอเที่ยงจะบ่บ่บ่คิดคำว่ากินคือพระอาจารย์
แต่ว่า แต่ว่าเฮาเฮาบอกไปแล้วก็เพียงแต่ว่าเฮาก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นเด้อบางครั้งบางคราวมันก็อยู่นำดวงคนนำ
ตายบ่เอาน้ำหมองงัวตายศูนย์
บ่ไปบ่หยังครับหายหายไปแล้ว
อืม
บอกอ๋อ
พอที่
เก้าสี่
พอเที่ยงนี่คิดว่าเต่านี่เป็นเก่า
ครับเตา
อืม
ครับ
งัวนี่เป็นสี่เพราะงัวสี่ขาเต่าพอเป็นสัตว์อายุยืนคิดว่าเป็นเก่าแต่พระอาจารย์ว่า
ครับ ครับ
ตีเป็น ตายโอ้ตีเป็นความกิน
ครับ
คำว่าเต่ากินงัวก็เลยเป็นเก่าสี่ มันคือกันเป๊ะเลยเอา
ครับ
เก้าเก้าสี่สี่เก้า
อีหลี บ่ต้องบอกบ่แม่นต้องบอกเอาอีหลีเลยครับ
สองเก้าสี่มันสองตัว
อ๋อสอง สองตัวเนาะ
สองเก้าสี่
มันคือออกคือตรงหวยว่าหันแต่สองหกสี่สองสี่หก
อืม มันก็เป็นไปได้มันก็กลับได้คือกันละสองเก้าสี่
ค่ะ
สองเก้าสี่
มันก็บ่แน่คือกันเด้
อ่า
นี่หันมันสองสี่หกเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าตามพอเที่ยงคุกกี้มากครับผมที่เคยมาเห็นเนาะผ่านมามาเห็นก็ได้มาเห็นมาสร้างพระอาจารย์มันก็เป็นเป็นพระนักพัฒนาอีหลีครับผมท่านผู้ชมเพิ่นก็เฮ็ดก็สร้างขึ้นตามที่พอเที่ยงได้คุกกี้มาพันโดนครับแต่ก็ว่าก็เห็นสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาได้หลายอย่างครับอย่างพระองค์ประธานนี่ ก็ ส่วนหนึ่งมีเงินพอเที่ยงนะครับอยู่ในนี่บ่หลายก็น้อยนะบ่บ่ได้ว่าหลาย
มารวมกัน
ถึงว่าพอเที่ยงก็บ่ได้ว่ามีทรัพย์สินหลายก็เลยอยากซอยครูบาอาจารย์ก็สิเฮ็ดจังได๋สิซอยได้ก็ต้องเอาจังซี่เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมแมนครับ
ตามที่อัน ช่องสตาร์ชาแนลหรือว่าอันบ่าวแอมเราทงไปซอยครูบาอาจารย์สั่งก็มีแต่เทศจังซี่ล่ะแม่นบ่ล่ะเนาะ
ตามกำลังของเฮา ครับครับแม่นครับ
มาขอโชคขอลาภไปแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ล่ะเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็จะคืนมาเฮ็ดมาสร้างเพราะว่าคนไทยนี่เป็นคนที่มักเฮ็ดบุญอีหลีเด้
ครับแม่นครับ
เชื่อมั่นเชื่อถือในความอีหยังล่ะเพิ่นเว้าหมายความว่า ทั้งพระพุทธศาสนา
ครับ
ในครูบาอาจารย์มันสั่งสอนก็อยากเฮ็ดอยากสร้างเพียงแต่ว่า เพิ่นอาจจะบ่มีกำลังศรัทธา
ครับ ครับ
แต่ว่าคันสิว่าเพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ
ครับ ครับผม
หรือว่าท่านไหนบ่มีโชคมีลาภก็สร้างครับคิดว่าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีล ก็ลองเอามาซอยเฮ็ดซอยสร้างเบิ่งติดต่อมาทางบ่าวแอมก็ได้หรือว่าพอเที่ยงก็ได้เพราะว่าจะสองช่องนี้กับทองมีสามดาวนี่ก็ลง ลงอันแบบว่าลงหมายเลขโทรศัพท์ให้พี่น้องอยู่นะครับผมอย่างพอเที่ยงเองก็เคยไปไปสร้างยังอยู่ทั้งกันทะลักนี่ก็ซอยครูบาอาจารย์เฮ็ดสำนักสงฆ์จนแล้วเนาะครับผมเนาะแต่ว่าพระเพิ่นบ่อยู่เอง
ครับ อันนี้เป็นวัดนะครับเนาะนี่
อันนี้เป็น
ที่พักสงฆ์เหมือนกัน
ที่พักสงฆ์คือกัน
ที่พักสงฆ์เหมือนกัน
แต่ว่ามันอยู่กับหมู่บ้าน
บ่ใดๆ
โอ้อยู่ครับในหมู่บ้าน
ขึ้นกับหมู่บ้าน
แต่ว่าตรงนี้แต่เพิ่นแต่เก่ามันเป็นลานลานถ้ำแม่นบ่ครับอาจารย์
อ่าเป็นปราสาทใช่ไหม
เป็นปราสาท
เป็นปราสาทเราจะตั้งวัดมาเฮาก็เป็นปราสาทถือว่าตั้งแต่เข้าบ่ทันได้มีวัดวิบากเขาตัวนี้ก็เป็นหม่องของคน
คือได้ยินข่าวว่าแม่ออกแม่ตวนเพิ่นมา อีหยังก็มานอนคล้ายๆว่ามามาบวงสรวงบ่มาเฮ็ดอีหยังจังซี่มานอนอยู่
น่าปฏิบัติธรรม
มาปฏิบัติธรรมเขาเจ้าก็ได้โชคได้ลาภ
แม่น เขาก็ได้คือ
แม่นแม่นอีหลีบ่ครับอาจารย์ตรงนี้
ได้ก็ได้ก็ได้อยู่ก็ได้กับผู้คนอยู่
เนาะ
อืมได้อยู่คนอยู่
ตามที่ผมได้ยินผมก็ได้ยินอีหลีเด้ ยังไม่บวกก็เคยมาว่าตามตรงจังซี่ล่ะ
เพราะว่า ส่วนมากที่เคยเห็นมาส่วนมากผู้เขาไม่เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนี่ส่วนมากเขาสิบ่ขาดทุน
อื
เขาสิได้กำไรกลับเมื่อ
ม
ครับ
คล้ายๆว่าพุ่ม
อย่างที่ได้ก็คือ อ่าศีลทาน
ครับ
ปัญญานั่นแหละครับ
ครับ
อืม
สาธุ
อ่าอย่างน้อยๆเด้ออืม
สาธุสาธุสาธุครับผมเนาะ
จังซี่นะ อืม
อืมพระพระพระนักพัฒนาครับผมท่านใดบ่ถึงว่าบ่มีโชคมีดวงแต่ว่าเฮาคิดว่าอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลก็ติดต่อมาทางบ่าวแอมได้ครับผมว่าพอเที่ยงสตาร์ด้าชาแนลทองมีสามดาวเนาะว่าเอออยากเฮ็ดอันนั้นอันนี้ซอยพระอาจารย์อยากร่วมสร้างศาลาซอยพระอาจารย์ยังงบประมาณยังเหลือหลายอยู่ครับ สองแสน กว่าบาทเนาะเพิ่นก็เป็นวัด เพิ่งเห็นน้ำพระอาจารย์นี่แหละครับผมเพิ่นสร้างขึ้นมาเพราะว่าเป็นกุฏิเป็นอีหยังขึ้นมาจังซี่ครับอย่างนี้ห้องน้ำห้องในมาอันนี้ก็เป็น องค์พระปฐม ก็เพิ่งสร้างใหม่ๆอยู่ครับผมนี่พอเที่ยงก็ได้มาร่วมบวงสรวงอยู่
อืม
อ่าเนาะครับผมเนาะตัวเลขก็สิมีซ้ำนี่แหละครับผม สองเก้าสี่พระอาจารย์ให้แปลให้ก็คือ เต่ากินงัวงัวมีสี่ขากินคือเก้าแต่พอเที่ยงแปลว่าเต่านี่เก้าแต่งัวกับสี่ขาคือกันแต่ว่าบ่าวแอมว่า มันมีสัตว์สองตัวได้ก็เลยต้องเอาสองใส่น้ำทางหน้าเป็นสองเก้าสี่
ครับ ครับ
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของพระอาจารย์ฝันว่าเต่ากินงัวเนาะครับผมเนาะ เต่านี่ก็น้ำเก้า งัวก็คือน้ำสี่แต่บ่าวแอมบอกว่าอุ้ยมีสัตว์อยู่สองตัวต้องเอาสองใส่น้ำเป็นสองสี่เก้าแต่ว่าท่านใดบ่มักสามตัวก็ตัดเอาเนาะครับผมเนาะสี่เก้าเก้าสี่จังซี่ครับผมแต่ว่าอย่าลืมเด้อครับผมเก้ากับหกเป็นเลขตัวเดียวกันหันหัวขึ้นเป็นเก้าหันหัวลงเป็นหก สองเก้าสี่หรือว่าสองหกสี่หรือว่าเก้าสี่หกสี่จังซี่เนาะครับผมเนาะไปแล้วก็กลับมานำขึ้นบนลงล่างนำอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมเป็นความฝันของพระอาจารย์สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งพอเที่ยงพระได้บอกดอกครับว่าอยู่หม่องใดเนาะเอาแต่ว่ากะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ซื้อสองเก้าสี่หรือว่าเก้าสี่ขอให้ถือตรงๆจะจะได้มีเงินมีคำกันสมุทุกคนได้มาซอยครูบาอาจารย์เพิ่น ซอยเฮ็ดซอยสร้างทั้งวัดเนาะครับผมเนาะอ่ะสุดท้ายอีดีนี่พอเที่ยงกะจะขอตัวลาไปก่อนแต่ว่าก่อนจากกันพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยขาดซอยขายสีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปแล้วขายของดีดีโชคลาภก็มีท่านใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมสีผึ้งน้องช้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานจิตบ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้ว มีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่า ให้เอาฝากบักตูมต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูมคือตูมฟูมก็เลยเอาฝากตูมมาเอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ ครับ อืม ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อเอามาใส่ลงในหนวดบ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูนนี่นี่มันใบคูน
อืม โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมันว่า <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องช้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องช้างคือไม้งิ้วดำเสียมาเห็ด
ครับ อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสกเชื่อสิได้ร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่คือปู่ศรีอนุตตโรอายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรกอ่าอ่าถ่ายไปสองปู่รอดอ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโนนั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่ปู่เปลี่ยนสายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมืองอ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลยปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่นสมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา